สวัสดีเช้าวันสุดท้ายใน ปาดัง จะเรียกว่าสุดท้ายไหม เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องบินไปจาการ์ตานะ พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไร อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดู โอเค วันนี้ก็ ไป กินกาแฟแล้วเรียบร้อย แล้วก็คิดว่าน่าจะเริ่มวันได้ เพราะว่าเราต้องรอเช็คอินที่อีกที่โรงแรมหนึ่ง ตอนนี้คิดว่าน่าจะกำลังไป museum แต่ไม่แน่ใจ ว่าเขาจะเปิดไหม พอเห็นใน Google Map แต่ลองไปดู อย่างน้อยๆก็ลองเดินดูแถวนี้เอานะคะ โอเค เราจะเริ่มวันกันโดยการเดินไป museum ก่อน แดดค่อนข้างร้อน แต่เราก็จะสู้จ้า รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เดินนานละ ไปลุย พิพิธภัณฑ์ปิดจ้ะ คือพิพิธภัณฑ์ที่เราจะมาเนี่ยชื่อว่าพิพิธภัณฑ์อาทิตยวรมัน ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วย เป็นพิพิธภัณฑ์ของ ที่ตั้งอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร อำเภอปาดัง จังหวัดสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย พิพิธภัณฑ์เนี้ยก็คือจะบอกเล่า ความเป็นมาแล้วก็ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ สุมาตราตะวันตกทั้งหมดนะ แต่เสียดายที่วันนี้ปิด โอเค เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปไหนดี ไม่แน่ใจว่าบอกหรือยังว่าปาดังเนี่ยเป็นอำเภอใน เกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซียที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกนะจ๊ะ ก่อนหน้านี้เราไปมาเนี่ยเป็นสุมาตราเหนือนะ ที่เรานั่งรถบัสมา 18 ชั่วโมงเนี่ย คือเรามาทิศตะวันตกกันนะจ๊ะเธอ โอ้ย ที่ปาดังเนี่ยบอกตรงก็ไม่แน่ใจว่าเขามาทำอะไรกันที่เนี่ยนะ ส่วนมากที่เห็นก็เขาก็น่าจะมาเซิร์ฟ น่าจะมาเล่นเซิร์ฟกัน แล้วก็ น่าจะมีหลายอีกหลายอย่างให้ทำแหละ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันซะส่วนมากว่าจะมาพิพิธภัณฑ์ก็คือปิดไปแล้วหนึ่ง แล้วก็จะบอกว่าปาดังเนี่ยน่าจะเป็นอำเภอสุดท้ายที่เรา จะอยู่กันในสุมาตรา เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะบินไป จาการ์ตา เดี๋ยวเราจะแวะกินของหวานกันสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่า เราเห็นแล้วว่ามันน่ากินชื่อว่าแคว ปูกิส ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น เพิ่งเห็นที่นี่ครั้งแรก โอ้ โว้ that's a lot. <laughs> Wow. That's for me? Okay. I pay later. This is โอ้ เป็นแป้งแป้ง อันนี้น่าจะเป็น แบบ original แล้วก็มี ช็อกโกแลตราดอยู่ข้างใน แล้วก็เขาราดนมทับไปด้วย ว้าว เยอะมาก How much? Berapa? 10,000 รูเปีย 20 กว่าบาท ได้ประมาณแบบ 4 ได้เกือบ10 อันนะ Feel คล้ายๆขนมไข่บ้านเราเลยอะ แบบว่า แต่ว่าแบบมีช็อกโกแลตอยู่ข้างบน ขนมไข่ It's good. กินมาเยอะแล้วเพิ่งจะถ่ายลืมไป คือใครที่เบื่ออาหารอินโดนีเซียแล้วแบบว่าเบื่อสตรีทฟู้ดแล้วมาที่ปาดัง เราแนะนำร้านนี้นะ แซนด์วิช แล้วก็สมูทตี้ อร่อยมาก รู้สึกว่า มีสุขภาพที่ดีขึ้นแบบเยอะมากๆเยอะมากๆใครที่แบบว่ามาที่ปาดังแล้วแบบว่าเบื่อนะเราแนะนำให้มาร้านนี้ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ อร่อยมากรู้สึกดีมากวันนี้ โอเคหลังจากนี้เราจะไปไหนกันเดี๋ยว กำลังดูไว้แล้วแหละเดี๋ยวจะกลับไปที่โรงแรมก่อนเอากระเป๋าไปเก็บเพราะว่ายังต้องรอเช็คอินอยู่เพราะตอนที่ไปมันเพิ่งจะ10 โมงใช่ป่ะมันต้องรอเวลา เดี๋ยวจะกลับไปที่โรงแรม เก็บกระเป๋าไว้บนห้องแล้วก็ หลังจากนั้นน่าจะไป เดี๋ยวบอกไปว่ากันอีกทีนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปกานังปาดัง แล้วคืออากาศไม่ค่อยดีเลย ฝนลงเม็ด ไม่รู้ว่าจะเห็นอะไรหรือเปล่ากะว่าจะไปดูปาดัง 360 องศา แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะ เพราะว่า ฝนลงเม็ดว่ะ ชีวิตตอนนี้นะ ติดฝนอยู่กับพี่แก๊ป <laughs> แล้วเขาดีนะให้เสื้อมาใส่ด้วยอ่ะโอ้ย ฝนตกหนักมาก
พลาสติก คาเฟ่น่ะ พลาสติก
It's okay, it's okay, it's okay. Thank you, sir. Thank you. Thank you. You're so nice. จ้ะ ใช่จ้ะ สิ่งที่เธอเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ รวมถึงตอนนี้ด้วย มันเป็นวันสุดท้ายของฉันบนเกาะสุมาตรา <laughs> ฝนตกหนักมาก ตกไม่เกรงใจเลย ตกไม่เกรงใจว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะ จะได้เอ็กซ์โปปาดังเหอะ เอ็กซ์โปไงอะ ไฟก็ดับเนี่ย โอเค
<laughs>
คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายบนเกาะสุมาตรา เพราะฉะนั้นเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ต่อให้ฝนมันจะตกเมื่อตอนเย็นยังไงก็ตามแต่คืนนี้เราจะออกตอแหลกันค่ะ พอดีว่าฉันเนี่ยนะได้ไปทำความรู้จักกับพ่อหนุ่มที่ทำงานอยู่ในโฮสเทลที่ฉันนอนอยู่ แล้วเขาเป็น local ที่นี่ เขาก็เลยโอเค เดี๋ยวไปดื่มกัน โอเค คืนนี้ไป โอเคไปดื่มก็เลยโอเค คืนนี้เราจะต้องออกตอแหลค่ะ โอเค <clears throat> Thank you. โอ้ ดู cool จังวะ ร้านนี้จ้า Bad and Arrow Bar มาแล้ว Let's go. Okay, let's go. Ooh. It was a cool spot here.
Where fee is mixed with whiskey is good.
โอเค โอเค และนี่ก็เป็นหน้าตาของเครื่องดื่มที่นี่ ราคาค่อนข้าง เอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็ยังได้อยู่ โอเค ไม่เป็นไร Well, let me try the lychee one. I wanna try this one.
Yeah,
Uncle Lychee something.
Uncle Lenchi, yes.
Yeah. So you order what you want.
Okay. Uncle Lenchi.
จะบอกว่าตั้งแต่เที่ยวมาครึ่งเดือน ไม่สิ ใช่ครึ่งเดือนแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ดื่มแอลกอฮอล์บนเกาะสุมาตรานะจ๊ะ คือก็ด้วยความที่แต่ละที่ที่เราไปอ่ะ พื้นที่นั้นๆเนี่ยก็คือจะเป็นเขาก็จะนับถืออิสลามกัน เขาก็จะไม่ดื่มเท่าไหร่อะนะ แต่มาที่เนี่ยก็คือแกดูนี่ดิ ต่างชาติก็คือมานั่งดื่มกันมานั่ง hang out อะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็คือแบบเป็นแหล่ง chic chic cool cool ที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ในปาดังนะคะ ยังไง อย่างน้อยๆวันสุดท้ายของฉันก็มีอะไรให้ทำเว้ย วันนี้เราสั่งเป็นอังเกอร์ลิ้นจี่เป็นคล้ายๆกับ cider อะรู้จัก cider เบียร์ไหม ก็คือเป็นเบียร์ผสมผลไม้หมักกับผลไม้อะไรประมาณเนี้ย แอลกอฮอล์กึ๊บแรกในรอบ 2 อาทิตย์กว่ากับ 3 อาทิตย์ Okay.
Or wait,
The foreigner that come here for surfing,
yeah, yeah,
for surf.
for surfing or maybe trip to Sumbar, like
Sumba?
yeah, Sumatra, Barat, West Sumatra.
West Sumatra.
Yeah, maybe like Bukit Tinggi, show them,
Ah, I heard about it.
show the culture. Maybe see the Arau Valley, Arau Valley.
Allow
This is yeah,
forest, the forest.
Valley Valley.
Forest, what is that?
From Islam, his name is Lem Arau. Must stay Padang. Must stay in Padang.
First, stay in Padang and
Yeah, first time Padang is from Bandara or from airport on or bus.
ah, okay.
Okay.
Oh,
Padang, after Padang to Bukit Tinggi or to Mentawai.
then they go. Uh-huh. Okay, so they come here for like they are here, they are landing here,
Iya, airline.
and then they just go somewhere else. Okay.
Ini yang kopi? Iya, Bang.
The coffee.
12 hour.
Okay.
And
Do they have the day off, the 12-hour work?
yes,
Work day off as well. Day off.
yeah.
Okay. I do have.
One day in 1 week.
Okay. So normally people here that work 12 hours
Yeah,
and have a one day off a week.
yeah. But in the government rule, you must to you just work 8 hour. But you know,
Yeah, I know, I know. Same some Thai people that do work like that as well. 9 hours, 1 hour break. So totally is 8 hours. But when I work in bartender, I do 12 sometime, 10 sometime. Yeah, but at night time, that's hard job, but it's really good money.
Untuk kopi, Bang.
Oh, pakai nama yang itu juga kan? Apa namanya?
Yang
Jadi homestay juga kan? Yang homestay yang kedua kan?
Iya, Bang. Iya, Bang.
Okay, nice to meet you.
Nice to meet you.
Okay, I beg you pardon before I couldn't speak English very well like you.
Yeah.
Wow, okay.
Oh, ini saya so
<laughs>
betul,
Hey, have a good night and yeah, see you tomorrow maybe.
<laughs>
If yeah, okay.
Lama dia apa, bang? Apa, bang? Lama bang di <laughs> Di Bali bang. Di Bali ya. Di Maran bang.
โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับค่ำคืนสุดท้ายในปาดังนะคะทุกคน ก็ไม่ได้มีอะไรมากที่บาร์นั้น เพราะว่าก็อย่างที่เห็นเขาก็ไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้อะไร บาร์บ้านเขากับบาร์บ้านเรามันไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาลีฟบอกว่าเมื่อวานนี้มีดนตรีสด เราพลาด โอเค ไม่เป็นไรไว้รอบหน้าแล้วกันเนาะ ยังไงวันนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ แล้วขออนุญาตจบทริปสุมาตราของเราไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็มีความสุข สนุกไปกับการเดินทางของเราในครั้งนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วนอน บ๊ายบาย Bye. Nice to meet you. Have a good day. Have a good day. <laughs> แล้วฉันก็หาทางเข้าไม่เจอ ฉันก็เดินไปหนึ่งรอบ ทางเข้าอยู่นี่ ทึ่งกับความโง่ของตัวเองมากกับบางทีอะคิดถึงกรุงเทพจะร้องไห้